สวยๆสวยมากขอบคุณค่ะเอาเก็บเลยค่ะ
พี่พูดจะถ่ายพี่พูดก่อน
สวยสวย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มามาว่าสิไปหาอันนั้นเอ้ยจอยคุณจอยไลฟ์ไซน์เดี๋ยวมาว่าได้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเจอพี่ผู้คนสวยคนไทยพี่ชมพู่แพทเคยเจอเอื่อยเพิ่นโดดแล้วแพทเห็นเพิ่นจอดรถแพทว่าอุ้ยคือกันกับแพทเคยเห็นพี่ผู้เต็มเลยดูนู่น ตั้งก็จอดแกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเห็นเห็ดกันแล้ว <laughs> พุ่นน่ะสวยสวยอยู่นั่นน่ะอุ้ยสองดอกเบิ่มเลย ดูสิสวยไหมพี่ผู้จ๋าไปดูหน่อย
ต้องดูตรงใต้ต้องดูตรงใต้หัวมันก่อน
เออ ใช่ใช่แต่เขาสวยมากเนาะใหญ่อลังการงานสร้างมาก
อันนี้ใหญ่ แล้วก็นั่นน่ะสองดอก
เออนั่นน่ะ อุ้ยสวยอยู่นะอุ้ยสวยใช้ได้ใช้ได้เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะอ้าว
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอเค เราต้องฝานเลยใช่ไหม
ใช่เอาจัดเลยพี่ผู้นู่นน่ะข้างหน้าก็มีอีกเอาเราเริ่มเก็บได้เลยเนาะ
ใช่
มามามาพ่อแม่พี่น้องมามา เก็บ นี่
โชคดีมาเจอคนไทยด้วยกัน
ใช่เราได้เดินเป็นเพื่อนกันพี่ผู้
กลัวหลง
แพทก็ถ้าถ้าแพทเมื่อกี้แพทเข้าคนเดียวเหมือนที่แพทบอกอ่ะพยายามอย่าเข้าลึกจ้ะ
อืมเพราะมันจะหลงง่ายไง
แพทว่าแพท ใช่ข้างหน้านู่นอีกจ้ะพี่ แพทมองเห็นอยู่แพทย้อนมาเอาดอกนี้หน่อยสวย ดอกนี้ดูเหมือนจะสวยไม่ดูเหมือนจะสวยแต่สวยมากเลย นี่
พี่พูดดูไม่ค่อยเป็นนะเห็ดอะ
เอาเหรอ
แต่ว่ารู้แต่ว่ามันต้องไม่เป็นโอเค
ใช่ใช่เก็บเลยค่ะเก็บอ่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง
กำลังสวยงาม
กำลังสวยใช่
น่าอย่างน่ากำลังสวยไม่ใหญ่มาก
สวยมากเก็บดอกนั้นมาด้วยเด้อเดี๋ยวแพทไปเอาดอกหน้าพี่ผู้เก็บไปเลยเดี๋ยวแพทดูให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแพทดูให้ไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวก่อนออกจากป่าเดี๋ยวแพทดูให้ในตะกร้าเพราะว่าเอื่อยเพิ่นนะเพิ่นบ่มันบ่ค่อยมั่นใจเห็ด นี่พ่อแม่พี่น้องหมานหมานแล้วจ้าหมานหมานอ้าวนี่จ้ะ ดีมีหมูเว่าวเนาะพี่น้องมาเจอ อันนี้หัวเสียก็สิเอาเอาขาเรา <laughs> หัวเสียจ้ะ เนี่ยดอกเล็กๆเนี่ย เอ้ยดอกน้อยๆนี่พี่น้อง จ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง สวยๆของเรา อุ้ยดูขาเขา ขาสวยมาก ขาขาวๆก็พอไหว <laughs> นี่จ้ะ สวยสวยสวยเห็นบ่ ใช่ไหมเดี๋ยวแพทไปถ่ายจ้ะถ่าย เพราะว่าดอกใหญ่ๆเนี่ยเขาอยากท่านผู้ชมอยากเห็นมากนี่ก็เพิ่นว่าดอกมันใหญ่มันบานเกิน จ้า แมนอยู่พี่น้องแล้วเถาแล้ว เถาแล้วฟอแล้วเอาไปนี่ละ พ่อแม่พี่น้องนี่แล้ว เถาคักเถาแน่แล้ว เถาแบบสุดๆเลยเขาเอิ้นว่าเถาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดต้นนี้ก็งามคักเด้อนี่ สวย จ้ะพ่อแม่พี่น้องงามหลาย แพทย์ลักเก็บหลายดอกก็เด้อ แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งนำที่แรกว่าสิบ่ บ่เก็บอันที่นี่พุ่นน่ะบักอย่างงามนึง จ้ะเอาคือเก่า นี่แล้วเราบ่เป็นแมงเอากำลังจะท้วงว่าไม่เป็นแมง แมงซะงั้น กำลังท้วงว่าไม่เป็นแมงแมงซะงั้น ตัดเอาเลย เห็ดผึ่งดอกหน่อยนี่แซ่บค่ะค่ะเด้อ จ้ะ งาม ขี้ดินออกนะจักหน่อย นี่เห็ดที่ใด นี่แพทย์ต้องเก็บได้บ่เก็บบ่ได้พี่น้อง มันสวยว้ายนั่น <laughs> ทำหัวหลุด
อันนี้ดอกเห็ดอะไรไม่รู้สวยจัง
เห็ดอะไรคะ
มันอะไร
ที่อยู่กับขอนใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ชื่ออะไรจ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ งามเนาะพี่น้อง แต่สวยเนาะ
มันผัดอร่อยนะ
พัดกินพัดแกงกินอร่อยมากพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเบิงเบิงเบิงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเบิงนี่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 ใช่เต็มเลยอ่ะเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเบิงเบิงพี่ผู้เต็มเลยเนี่ยเป็นเวิงเลย พี่ผู้ดูดู ป๊าดพ่อแม่พี่น้องป๊าดดงเห็ดอันเพิงเก็บเลยค่ะเก็บเลยพี่ผู้
เก็บเลยเก็บเลยสวยกันอู้สวยมากเลย
เนี่ยเก็บเลยค่ะเก็บได้เก็บเลยเก็บเลยจ้ะ เก็บโลดเก็บโลด
โอ้ดอกใหญ่มากเลย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวถ่ายให้เขาดู
แต่มันดอกใหญ่มันจะอร่อยไหม
ดอกใหญ่มันไม่อร่อยต้องเอาดอกตุมๆค่ะแล้วแพ้ก็เจอเนี่ยพี่ผู้ ดูสิคะ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
นี่ ที่เราตามหา
พันจะพัน
ใช่
ว่ามาแล้ว
ไปไปหาหา มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกหน่อยมันคือคักขึ้นแน่แท้ ออกหลายคักหลายแน่เนาะอู้พี่นะ เนี่ย สุดยอดอีหลีเลย ทายให้เบิ่งซื่อๆให้เอื่อยแล้วเก็บนะ เพราะว่า มันมันมีแต่ดอกใหญ่ๆบานๆเฮาต้องเอาดอกตุ้มๆนี่เห็ดเผิ่งจังสีเฮาต้องกินดอกตุ้มๆดอกบานดอกใหญ่มันบ่แซ่บเด้อ นี่ ถ้ารุ่นเนี้ยนะเอา หลายคักหลายแน่ พุ่นนะอุ้ยขาเราก็ ใหญ่บ่แพ้เห็ดเผิ่งเด้อ เนาะ พุ่นนะเต็มอยู่ จ้าจ้า จ้า เสียงอะไรแล้วเอิ่น ทิมกระต้าไว้พุ่น <laughs> นี่จ้ะ เจอแล้วเจอแล้วระหว่างเสียงพี่ผู้แล้วห่องเอิ่นแพท โอเคพี่ผู้ดอกนั้นเอาไว้ก่อน ไปไล่ ไล่หาเห็ดผึ่งหวานละบัดนี้ สิพาไล่หาเห็ดผึ่งหวานแล้วพี่น้องมามามา ว่าก่อนสิไปเบิงเบิงเบิงพี่น้องนี่เบิงแล้วขึ้นป๊อดเห็ดผึ่งดอกหน่อยเฮ้านะ นี่เถาแล้วว้าว หลายคักหลายแน่เนาะ อันเนี้ยเนี่ยโอ้โหพี่น้อง แล้วก็ดกด้วยเนาะเยอะเลยอ่ะ ฟาดพุยดอกนี้มันใช้ไม่ได้เหรอคะ เน่าอันบ่เน่าดอกแล้วเถาแล้ว แล้วเถา
นี่อันนี้ใหญ่
จ้าเดี๋ยวไปถ่ายค่ะพี่ นี่แล้วดอกนี้ล่ะดอกนี้ใช้ได้อยู่มั้ง จ้าได้อยู่นี่ ปาด มาแล้วหมานหมานแล้ว นี่โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่นี่นี่ ปาดนี่นี่ เออคุณนะ สุดฟินนะจ๊ะ ดอกนี่แล้วพี่น้องเออแล้วคือบ่เอามันก็งามอยู่ตัวเพิ่น นะเพิ่นอัน แบบเสียเอาแต่สวยๆเลือกได้เลยจ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เออ อุ้ยทำไมเธอถึงได้หุ่นดีจังเลยพี่ผู้แล้วถามมาเจอไหมเนี่ยเพิ่งจะเจอแล้วนะคะ <laughs> สละเอ้า เห็นสองดอกไปทางไหนล่ะเมื่อกี้นี่แพทเห็นอีกดอกหนึ่งได้ อ่ะพี่เด้ ว่าอยู่ อุ้ยจ้ะ เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บ แล้วก็พี่ เห็นทางนี้อีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ มีความรู้สึกว่าเห็นทางนี้อีกดอกหนึ่งนี่ไง แต่ว่า เห็ดปลานี่สูบ่สู่ปลาเมื่อกี้ที่แพ้เขาแล้วเน่าแล้วจ้ะเด้อ แพทว่าปลาเมื่อกี้ก่อนที่แพทสิมาเจอเอื่อยเพิ่น เห็ดมันแข็งดีกว่ากันไหม เจอไหมคะ จ้ะโอเคเดินนำหน้าไปเลยค่ะ แพทก็เจออยู่ เจอทีละดอกสองดอก
บ้านเราเนี่ย
ใช่มันมันดอกละคำแล้วเวลาเคี้ยวมันจะกรุบกรุบเลย
ใช่ไหม
ใช่ไอเห็ดเนี่ยเนี่ย
แต่มันชอบเป็นแมลงอ่ะ
ใช่แมลงเขากินแมลงชอบมากจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บสองเห็ดเลยมีจากเห็ดกับเก็บสู่เห็ดเก็บทุกเห็ด สวยมาก เบิ่งทีละพี่น้องพูดนะเบิ่งขาเราโอ้ยมันบ่แพ้เห็ดผึ่งหวานเด้อนี่แล้วก็มา พอแล้วเห็ดผึ่งหวาน นึกว่าสิบ่พอ พี่นะห้อยเฮ้ย ห้อยคนเก็บเพิ่นจ้ะ แต่เฮาก็พออยู่นี่เราก็ยังเจออยู่นี่ อือหือ เห็นบ่งามขนาด นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ หมุนช้าๆมาดาม เดี๋ยวเพิ่นจะเวียนหัว นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้า สวยสวยเออกำลังจมมาบ่งามขึ้นมานี่แข็งเปี้ยเลยแข็ง นี่รอยเพิ่นเน่าถิ่ม รอยเน่าทิ้งน่าเสียดายเนาะ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดได้ซ้ำนี่แหละเพราะว่าหากเราอยู่เลิกเนาะ ตั้งอยู่โดดโดดเดียวเดียว สวยงาม นี่ จ้ะ สุดยอดป่ะพี่น้อง ปิดหลุม ดอกแข็งดีตัวละพี่น้องไปเบิ่งดอกนั่นดู เจ้าสิใส่ได้บ่ เจ้าสิใส่ได้บ่ใส่ได้อยู่ดอกหัวเราแข็งอยู่ เอ้ยบ่ได้ไปหาเอื่อยซ้ำ <laughs> เก็บอยู่ทางนี้ล่ะจ้ะมื้อนี้แยกกัน
พอได้กินละ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอื่อยเพิ่นเจอแล้ว
นี่ค่ะ
ไหนคะ
นี่เห็นไหมสวยไหม
อุ้ยสวยสวยอุ้ยสวยมาก
เนี่ยกำลังสวย
อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยเนี่ยคือเห็ดสวยเลยเนาะ เห็ดอย่างเงี้ยเนี่ยคือเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดสวยเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีแมงคิดว่า
อืม ทั้ง
นู่นไหนอีกดอกหนึ่งเอาไปรถ
ทั้งสองดอกเก็บเลยค่ะเก็บเลย
นั่น
ให้คนสวยเจอเก็บอื
<laughs>
ม
พอได้กิน
ใช่น่ะเห็นไหมสวยเลยเนาะ
ใช่อันนี้อย่างเงี้ยเงี้ยสวย
คุณน่ะ นี่มันก็ได้หลายแล้วเนี่ยแพทก็ชอบอย่างเงี้ยอยากได้อย่างงี้ทั้งหมดแต่มันมันก็หายากนะ
<laughs>
หายากมากนะนี่เก็บเลยนะคะเดี๋ยวแพทไปเอาแพทเห็นแล้วดอกนึง
โอเคค่ะไปเลยไปเลยไปเลย
จ้ะ ไป
อย่างเงี้ยที่ต้องการ
ใช่ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ คือแบบนี้แหละ มาดูของแพทดิ นี่พี่น้องอุ้ยนี่ก็ใช่ย้อยสวยสวยสวย ขาสวยชอบชอบนี่ แบบนี้ชอบชอบ <laughs> ขางามงามพี่น้อง <laughs> นี่อีกจ้ะ นี่ตั้งโจทย์โมเจ็ดเมตรอยู่เห็นบ่พุ่นนะ ขาแข็งเปี้ยเลย สวยสวยสวย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ดูสิคะ เนี่ย แบบเนี้ยสวย โอ้ยเริ่มมีเห็ดงามๆมาเด้อ ไปลุ้นๆจ้ะ เริ่มเจอแล้ว นี่เขาเพิ่งโผล่จากดินเนี่ย
เขากำลังโผล่มา
เออเขากำลังโผล่เนี่ย
ถ้ามันมีแดดนะเขากำลังโผล่มาเห็นแดดนะ
ใช่ เออ สวยมากเลยดูดิ
โอ้กำลังเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดี
จ้ะ ใช่ <laughs> สวย
อย่างนี้ที่ต้องการเลยล่ะ
ใช่ ไอ้ที่บานๆที่ดอกใหญ่ๆเวลาถ่ายก็สวยแต่ว่ามัน
กินไหมอร่อย
มัน มันไม่ใช่ที่เราต้องการเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย พี่ สามดอกอยู่นี่ เนี่ย นี่ จ้ะ สวยงาม โอ้ยดูขา อุ้ยเห็ดปลานี่ที่แหลกว่าบ่งามเขามาเลิกๆงามแล้ว งามคักแน่นเอียเตี้ยเลย เนื้อแน่นคักจ้ะ นี่ เออ เนี่ย แน่นมากสวยสวยเบิ้งเก็บแป๊บเดียวกุ้มนี่เท่าจ้ะเท่า อันนี้ก็เอาใส่บ่ได้ นี่เบิ้ง เนี่ย เท่าแล้วจ้ะเท่าแล้ว เนี่ยเราบอกเราว่าทุกเทียที่มาเก็บมันแต่ว่ามันยางเข้าไปเลิกเพิ่นว่ามันมันมันหลายหลายแล้วว่าแต่ว่ามันต้องยางเข้าไปเลิกๆโอ้ยนี่ฟอแล้วบ่เอาจ้ะ ดอกนี่ก็เท่าแล้ว แก่แล้วไม่เอาแล้ว เจอแล้ว เริ่มเจอแล้วค่ะ จ้ะ จ้ะแต่นี้อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะฝ่อๆนะ พ่อแม่พี่น้อง มันนิ่มมันนิ่มเพื่อเอาด้วยจ้ะให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ นี่ไงมาแล้วนั่นน่ะเต็มเลยเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ เก็บเลยค่ะเก็บเลย ไปพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวคอยพาไปตัดขาทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแล้วบานนั่นนั่นห้อยคนมาเก็บ แล้วก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน นี่ <laughs> เราต้องเอารุ่นนี้ นี่ สวยๆนี่แข็งๆเอาหัวแข็งๆนี่จ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตั้งโกดโจดอยู่ เห็นบ่ นี่ ดอกสวยๆ เก็บเก็บเก็บอย่างเดียวเลยค่ะ อือ นี่ นี่ดอกหนึ่งผุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดรุ่นนี่ กำลังงามๆเลยเนาะนี่ แต่ว่าเราบ่ค่อยอวบแต่ว่าเรางามคักนี่ นี่ สุดยอด โอ้ยหอยเขาเจ้าตัดขากัน ศักดิ์สิทธิ์คัก เห็ดกำลังดีเลยค่ะ อุ้ยนั่นเห็ดกระโดดพี่น้อง เห็ด อุ้ยเห็ดกระโดดเห็ดกระโดด นี่พ่อแม่พี่น้อง ปิดหลุมไว้จ้ะ จ้ะ พี่น้องเอ้ยนะ ปิดหลุมปิดหลุม เก็บข้าวเดียวเห็นบ่ งามค่ะแม่ลูก อุ้ยสวยจริงๆเออ เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายหน่อยพ่อแม่พี่น้องไปถ่ายน้ำเพลินก่อน สามแม่ลูกถ้าเจอสี่ดอกแต่ว่าเขาไม่อยู่ด้วยกันเขาเขาไม่รักกัน อุ้ยนี่พ่อแม่พี่น้องอุ้ยสวย
กำลังจะไป
ถ่ายรูปเอาไว้ลงหน้าปกสวยๆสวยมากขอบคุณค่ะเอาเก็บเลยค่ะ
พูดจะถ่ายพี่พูดก่อน
สวยสวย <laughs> ถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่สวย
ใช่จัดเลยค่ะถ่ายกับเห็ดไหมล่ะแพทถ่ายให้
นี่สวย
โอเคค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเขาก็กลับมาเก็บเอา ที่แพทกำลังสิเก็บ นี่ <laughs> ว้ายนี่ดอก โอ้ยมันฟอแล้วดอกหน่อยเพิ่นเอาเราอยู่น้ำกันตัวนี้อืมนี่จ้ะ สนุกมากแต่เวลาเวลาออกจากป่าเหอะ ขอโทษจะเอิ่มเลย บ่ได้กินข้าวสามกินแต่ผลไม้ ย่านเอื้อยเพิ่นถา สิได้มีหมูเข้ามานะจ๊ะ นี่เป็นไงคะสวยไหมล่ะอุ้ยถ้าเบิ่งขาเด้อพุ่นนะอุ้ย <laughs> งามค่ะพี่น้อง สุดยอดความงาม จ้ะพ่อแม่พี่น้อง งัดเฮ็ดต้องหาสนหาไล่น้ำเด้องัดบ่ถือสน หักหัวหักมาจ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่เฮ็ดที่เฮาเก็บมาสวยๆงามๆเนาะเบิ่ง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 ก็สิให้เบิ่งฟินๆตัดขาให้เบิ่งฟินๆจักหน่อยเบิ่งถ้าเพิ่นเห็นแพทก็เลยเอาให้เพิ่นกิน <laughs> เราไตมาพี่น้องพุ่นอีกโต๊ะหนึ่งกำลังสิไตมาเห็นบ่ กะย่านเพิ่นอยู่ได้ไปใต้ขี้เดียดอยู่แต่ว่ากับพุ่นน่ะอีกโต๊ะหนึ่งกำลังไตมา <laughs> สงสารเพิ่นพี่น้องมามาตัดขาเห็ดกันเลยจ้ะ มามา ตัดขาเห็ดฟินๆกันต่อเลยจ้ะ เบิ่งแต่ละดอกพุ่นนะเฮ้ย สุดยอดสุดฟินเลยเห็นบ่ ตัดในป่าประท่านก็ต้องมาตัดอยู่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ มาถึงบ้านแล้วจ้า พูดเฮ้ย สุดยอดดอกแต่ละดอกนี่ เฮ็ดมื้อนี้สะใจสุดฟินเลยพี่น้อง ฟินฟินแห้งมื้อนี้แพทตัดไอ้เก็บเก็บเห็ดนี่ เฮ้ย ตัวนี้ก็งาม คักงามแน่ อุ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่เด้อ ดอก ก่อนสิโจอัน ก่อนสิอัน กลับบ้านนี่ก่อนสิออกจากป่านี่แห้งยางแห้งพ่อนี่ ห้องตายอยู่ก็เอื่อยเพิ่นนี่สี่ดอกห้าดอกเนาะเบิ่งติล่ะ เฮ้ยมือกำเกือบบ่หุ่ม เบิ่งติล่ะพุ่นนะเว้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง สุดยอดสุดยอดฟินฟินฟิน พุ่นนะพี่น้องโอ้ยเห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสองดอกตัดมาเบิ่ง งามคักงามแน่ อวดอยู่นี่ล่ะ เห็ดงามก็ต้องอวดสิจ๊ะพุ่นได้เพิ่น โอ้ยหัวคือกุกโลกกุกโลกจะฝ่าวหักเด้อ ตัดออกหลายอยู่จ้ะ เพราะมันเป็นแต่ขี้ดินหุ่มขี้ดินไว้ทั้งนั้นเนาะตัวนั้น
Du har ikke fået kæreste, eller hvad? Du har ikke fået en kæreste?
บอกว่าผู้ใดล่ะ
Nå. Hvorfor ikke?
เวมพลอยวะ Hi skate
Hva? Hvorfor, hvorfor ikke?
บาแล้วว่าลื่น
Fordi jeg har ikke tid, hva'?
Skate บาแล้วว่าห้อยเทล่ะ ลูก
Nå.
ลูกสาวโทรมา
Vi, vi, vi er lidt med. Ja, hvad, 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 hvad klokken var?
Hi skate <laughs>
Nå, okay.
อีลา อีลาให้ลูก Hej. Hvordan går det? Jeg savner dig.
Ja.
Hvordan går det med din kanin, ลูก อ๋อ det
Ja. Men vi, øh, vi skal lige bruge øh, nummer til Michael, ja.
ว่า
Fordi din mor vil sælge noget svampe til ham. Ja.
Jeg,
Hun har ti.
jeg samler mange.
Ja, ja, men vi mangler hans telefonnummer, ja.
Har du stadigvæk?
Ja,
Okay.
det er godt.
Um, ลูกน้องพลอย อ่า på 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 torsdag kommer du.
Ja, med bus, ja.
Med bus. Hvornår skal jeg hente dig så?
Det ved vi ikke. Nå.
อ๋อโอเคลูกโอเคบาสกิลอีกก็ลูก
Ja.
Ja, savner dig ลูก
Ja, vi ses.
<laughs>
Hej, hej.
Hej hej elsker dig ลูก โอ้ยคิดฮอดลูกพ่อแม่พี่น้องลูกโทรมาขอโทษนะจ๊ะ ลูกสาวโทรมาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปโรงเรียนประจำแล้วเพิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เขาบ่ให้เล่นได้ดอกนี่เขาเพิ่งให้เนี่ยให้มาแล้วก็เป็นเวลาพร้อมเพิ่นก็เลยฝากโทรมาหาลุงเพิ่น เพราะว่าลุงเขียนข้อความไปหา โอ้ยดีใจได้อีหลาอยู่ได้ที่แรกนึกว่าลูกสิอยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะเพิ่นอยากไปเองพร้อมเรื่องของเรื่อง มังอะวะ
Hvad?
Prøv at se.
Det er helt vildt, ja.
Ja. Jeg mødte mange thai i skolen, men jeg, jeg var ikke, fordi Joy og de andre, de, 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 de kørte der før mig.
Nå.
Så kommer jeg senere, så plukker jeg bare stille og roligt, og
Ja.
jeg mødte mange thai der i skolen, ja. Som jeg kender også.
Nå.
<laughs> Ja. เพิ่นบอกแล้วว่าอั่นฉันบ่ได้ไปกับจอยมื้อนี้นัดกันไว้แต่ว่าพอดีบ่ได้ไปเวลาเดียวกันทีนี้ฉันก็เลยหาของฉันไปเรื่อยบัดฉันก็ไปพ้อคนไทยแล้วก็พ้อคนไทยที่ฉันรู้จักนำว่าซั่นไปเจอพี่ชมพู่นะจ๊ะก็เลยเก็บได้หลายเนาะเพิ่นว่าได้หลายอยู่มื้อนี้ก็ได้หลายซุมื้อนั่นล่ะหมานซุมื้อนั่นล่ะอื้อมื้อนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อุ้ยอ่อนซ้อนเบิ่งกำลังดีๆกำลังงามๆเลยนี่นี่นี่เห็ดยักษ์จ้ะเห็ดยักษ์เห็ดเผิ้งยักษ์ปู <laughs> ถ้าเพิ่นได้เก็บเห็ดน่ะถูกใจเพิ่นคักมีความสุขที่สุดในโลกเลยแหละจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้าเน่าตัวนี้เดี๋ยวสิค่อยๆบ่อยากตัดออกหลายว่าขาเราแข็งดีดีนี่เดี๋ยวสิเอาต้นที่แม่งๆจ่อออกแม่งไปหอดใสแม่งออกไปแล้วจอละออกไปแล้วพร้อมซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะก็หลังขนมปังงามคักงามแน่ อ๋อตัวนี้ เป็นรูอีกแล้ว โดนเจาะอีกแล้ว อืม พุ่นนะเบิ่งเจาะลงไปหอดพุ่นเลย แล้วเจาะหอดใส่แล้วเจาะหอดนี่พุ่นนะโตเราพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย โตเรา เราซ่อนเราใช่เราเจาะกิน Her, her, den fort her. Her, det er så fort der. แฟนแพทแล้วมายืนถ่ายรูป ถ่ายรูปเมียนั่งปาดขาเห็ด <laughs> พี่น้อง อุ้ยงามคักงามแน่อุ้ยมาสี่ดอกนี่ ที่เหลือก็สิได้เอา อันตัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตั้งหากเลยจ้ะที่เหลือนะ เนาะ ตัดเป็นคลิปของเพิ่นเลยเห็นไหมเพราะว่ามันเหลือหลายอยู่เด้อเห็ด ตัดไว้เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งแต่ คลิปตัดขาเห็ดเนาะ ตัดให้ จัดให้จ้ะจัดให้ อืม สุดยอดไปเลยนะ
Skat?
Hmm?
Jeg får godt en levering om tredive minutter. <laughs> Hvor meget
Hvor meget?
har du, og hvad skal du have på dem?
Hvad mener han?
Hvor mange kilo har du, og hvor mange vil du have?
Cirka, cirka ti kilo.
ti kilo?
Ja, jeg har også ind, inden for, har du set
Nå, nej.
i pose.
ti kilo?
Ja, cirka ti kilo. Hvor, hvor meget kan han give på en kilo? กำลังว่าสิขายเห็ดกัน
Nej, bare, bare, bare sig, hvor, hvor, hvor meget vil du have?
Ja.
Det er otte hundrede kroner, eller hvad? For ti kilo, eller hvad?
ti kilo. Ja, det er fint.
firs kroner per kilo, ja.
Ja, ja, det er fint. Er det ikke for billigt?
Jo, men
Ja, ja,
øh, han, han, hvis han tager mange af jer.
ja. Ja, okay. Tinbu.
Eller hvad?
Ja, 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 det er fint.
Eller,
Bare hundrede, hundrede, bare.
eller hvad?
Hvad, hvad spørger han for? Hvad siger du hundrede per kilo?
Hvad?
Hvad siger hundrede per kilo? นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าอุ้ยนี่นี่นี่ไปไปไปเดี๋ยวสิตัดต่อเด้อจ้ะเด้อสิเดพอดีอันสิมีคนสื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อมาตัดกันสิไปตัดให้มันแล้วนั่นละจ้ะฝากไปซ้ำนี่ละคลิปนี้จ้ะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนปลอดภัยด้วยจ้ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะ